พ่นกันสนิมสูตรน้ำเขาว่าดีเพราะที่เราเป็นเจ้าแรกๆแต่วันนี้ทุกที่ก็บอกว่าเป็นสูตรน้ำแต่ลืมเติมคำหลังเพราะมันคือน้ำมันเป็นอย่างไรไปชมกันครับ สวัสดีครับผมเบนซ์นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับว่าสูตรน้ำจุดๆที่ลืมคำใส่คำว่ามันลงไปมันเป็นอย่างไรนะครับตอนนี้ช่างกำลังล้างอยู่เสียงดังนิดนึงนะครับมาดูครับสภาพตอนนี้คือค่อนข้างเละนะครับดูพื้น น้ำเนี่ยเวลาเจอน้ำมันก็จะเข้ากันง่ายใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นน้ำมันผสมกับน้ำมันจะไม่เข้ากันนะครับมันจะลอยตัวนี่นะครับอันนี้คือยางมะตอยนะครับเนี่ยเต็มพื้นเลยนี่คุณดูนี่ยังลอกไม่หมดนะครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยที่เป็นคราบดำๆแล้วเยอะอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าสูตรยางมะตอยหรือสูตรน้ำมันอันนี้ผมเคยพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับว่าแบบนี้อย่าไปพ่นมาถ้าแบบนี้มันจะส่งผลเสียกับรถมากนะครับเสียเวลาถ้ามาแบบนี้ผมบอกก่อนนะครับผมต้องมีค่าบริการเพิ่มนะครับในการลอกนะครับเพราะว่า1เลยเสียเวลา2ผมต้องใช้น้ำยาในการลอกยางมะตอยนี้ออกค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเปลืองมากๆเพราะราคามันไม่ได้ถูกมากอันนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับแต่นี่เดี๋ยวทำเสร็จก็จะสวยสดงดงามแน่นอน
แล้วตัวยางมะตอยถ้าเราไม่ลอกได้ไหมครับ
ถ้าเราไม่ลอกได้ไหมได้ครับแต่ว่าเราจะไม่รับประกันให้นะครับในเรื่องของรับประกัน10 ปีที่เรามีให้เนาะเพราะว่าเราก็มั่นใจในการยึดเกาะของผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นะครับแต่ว่าถ้าอะไรก็แล้วแต่ที่เราไปพ่นทับเขาเรียกว่าไปเป็นกาฝากเขาแล้วกันครับไปฝากเขาแต่รากฐานเขาไม่มั่นคงนะครับเราก็ไม่สามารถรับประกันได้เพราะว่าของเขาติดไม่ทนแน่นอน
แล้วยางมะตอยนี่ทำมาจากอะไรอะครับ
ยางมะตอยทำมาจากอะไรครับโอ้โหอันนี้นี่เข้าลึกเลยนะยางมะตอยเหมือนที่ผมพูดไปข้างต้นว่ามันคือน้ำมันใช่ไหมครับเพราะว่าหลายท่านจะบอกเอ้ยยางมะตอยมันเกี่ยวอะไรกับน้ำมันนะเกี่ยวครับมันคือเบสที่มาจากน้ำมันนะครับน้ำมันมันก็ต้องผ่านการกลั่นกรองผ่านการกระบวนการผลิตต่างๆนะครับแล้วพอเมื่อผลิตได้น้ำมันตัวที่ดีเนี่ยมันจะแยกชั้นออกมาใช่ไหมครับน้ำมันที่ดีก็เก็บไว้ใช้แต่อันที่ไม่ดีก็คือเอามาทำยางมะตอยหรือที่เขาเรียกกันว่ากากน้ำมันหรือใช้ศัพท์สวยๆก็คือมันเป็นเศษที่มันเป็นของที่ไม่ดีอะครับเขาเลยเอามาผลิตให้มันมีประโยชน์นะครับจากของที่ไม่มีประโยชน์ก็ทำให้มันมีประโยชน์ก็คือเอามาเป็นยางมะตอยเอามาราดพื้นถนนเอามา เคลือบบางส่วนที่มันช่วยได้ในระยะสั้นๆนะครับอันนี้ก็ตอบโจทย์ได้ครับ
สูตรยางมะตอยกับของเรานี่ต่างกันยังไงครับ
ต่างครับคือต้องบอกเลยว่าสูตรของเราเนี่ยเป็นสูตร water base 100% นะครับเป็นสูตรน้ำนะครับภายใต้แบรนด์ Sika สามารถหาข้อมูลได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปเลยคุณจะ search อาจารย์กูหรือที่ไหนก็ได้นะครับ Sika เป็นแบรนด์ระดับโลกที่เราสามารถค้นหาข้อมูล detail ต่างๆได้ครบครันมีมาตรฐาน ISO ครบถ้วนนะครับตัวนี้เป็นสูตรรักโลกด้วยนะครับซึ่งจะมีความแตกต่างพ่นออกมาแล้วของเราเป็นสีดำด้านสวยงามไม่เหนียวไม่เยิ้มไม่มันแต่ถ้าเป็นสูตรน้ำมันหรือสูตรยางมะตอยเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเป็นสีดำเงาหรือปัจจุบันก็สามารถทำให้เป็นสีดำด้านได้แล้วแต่ว่าสถานะของมันตอนแรกก่อนที่มันจะเซ็ตตัวแห้งจนสนิทเนี่ยหรือจนแข็งเนี่ยมันจะมีลักษณะเป็นมีความเหนียวเหนียวก่อนแล้วเหนียวเนี่ยพอเมื่อไปเจอสิ่งต่างๆมันก็จะยึดเกาะติดฝังแน่นแต่ของเราเนี่ยแห้งปุ๊บคือด้านเลยมีความแข็งคงทนนะครับและเรากล้ารับประกันให้ถึง10 ปีเลยนะครับอันนี้คือข้อแตกต่างถ้าสำหรับเพื่อนๆอยากจะพ่นกันสนิมนะครับยุคหน้าฝนแบบนี้กำลังออกรถมานะครับหรือจะได้รับของแถมมาปรึกษากันก่อนดีกว่าครับนะครับผมอยากให้เพื่อนๆมีความเข้าใจที่มันถูกต้องจะได้ไม่ต้องไปทำในสิ่งที่ มันอาจจะได้ประโยชน์น้อย ถ้าอยากได้แบบนี้ปรึกษากันครับ ขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทุกคนได้ทราบทั่วกันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ